โอ้เฮ็ดทางลงดีจัง โอ้ย
มันได้กินเนาะมันหลายเดือนเลย
นะ อุ้ยอุ้ย
วันที่ลึกๆก็ไปกิน
เอ๊ะ ไฟไฟยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วนะ
แล้วกำลังเฮ็ดกันอยู่
อืม
นี่ก็มา เสียงเอาก้อนหินใหญ่ลงกันตรงนั้นก็ว่า
โอ้เห็นเห็นหั่นอยู่หั่นก่อ
อืม
คนก้อนหินอยู่หั่นติ
อืม วันเพิ่นไปเต้นอยู่ขึ้นไฟนี่แหละว่าว่า มันเสยอยู่นะมื้อนี้ จะเป็นจังได น้ำมันก็ไหลน้ำมันแห้งไหล
น้ำลายโพดติ <laughs> เกี่ยวกันบ่
อืม อ้าวซุมื้อน้ำบ่ไหลปานนี้เพิ่นมาก็ยังได้ก่อน
นี่ยังบ่ได้จากโตติหรือว่าจั่งใด
โอ้ยได้ปลาน้อยสองสามตัวปลาซิวนะ
เด้อ โอ้ปลาซิว
ปลาซิวเข้านะปลาซิว
อัน น้ำเข้าน่ะ
เออ
ปลาซิวก็กินน่ะ
กินตัว
โอ้
เพิ่นไปทางใต้เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่ก่อนละมื้อใดก็ได้โลด บ่ได้ไปทางนั้นจักเที่ยเทื่อนี่
โอ้ได้
มัน
เครื่องกระติกบ่ขาดละ
อืม
ทางนั้นน่ะ
เพิ่นได้ดีกว่า
เอ๊ะปีไก่นี่ ไอ้น้ำดุกติฮะมา บัด บัดขาไปน่ะผมไป พอกลับมา เอ้าเต็มกระติกเลย <laughs> บัดไปยังอยู่ก้นกระติกหัว
เอาป่ามันดีกว่าทางใต้นะทางนี้มันขึ้นมาฮอด
อืม
คันที่ไปก็เพราะเสียเวลาเนี่ยมัน ว่างเที่ยละครึ่งมื้อเที่ยละมื้อ
บ่ค่อยมีเวลาเท่าใดบ่
อืม
มีเวลาเบิดมื้อค่อยไป
อืม
จั่งบ่เสียเวลา
มันก็สิมีป่าน้อยนี่นะว่าเงียบแท้
ย้านแต่เป็นจั่งซั้นน่ะ
อืม มันร่อนลิบๆอยู่กับแต่ป่าน้อย
ปีไก่ปีไก่นี่น้ำพัดบ่มาจั่งซี้เนาะ
อืมน้ำมันบ่เป็นจั่งซี้นี่
อันน่ะ ปีกายนี่มีฝายมีหยังกั้นอยู่
อืม
ยามนี้ยังน้ำน้ำยังบ่ไหลจั่งซี้ด้วยซ้ำบ่แม่นติ
บ่แล้ว
อันน่ะ นี่น้ำมันไหลแล้วดิ
มันก็สิแหบอยู่จั่งซี้ล่ะว่า มันใส่ปลาน้อย
โอ้มันไปแหบกินเงี้ย <laughs> สั้นนะ
นั่นแหละ
ครับ แล้วเมื่อวานนี้ได้มาบ่
บ่ไป
อ๋อ
หลกผักหอมกินเพิ่นพว
อ๋อ
ไปซุมื้อน่ะ แล้วมื้อนี้ว่างซื่อๆเนี่ย
โอ้รวยเห็ดหอมกินอ่ะ ขายได้ตลอดปี หลกแปลกค่ายเลยมีคนมาเหมา
อืมเพิ่นมาเหมาเอา
เหมาเอาบ่
อืม
อืม อ้าวดึงจากโตเด้อ ตัวใหญ่ๆเด้อ
โอ้ย มันบ่มีป่าใหญ่นะเดี๋ยวนี้
มันไปกับน้ำเบิดแล้วเด้
อืม มันก็บ่อนขึ้นจังนะบ่อน
เด้อ
ปุ๊บปั๊บไปแล้วมันเป็นหยัง
นักบ่กิน บ่ได้เวลามันกิน
มันพ่อน้ำไหมมันพ่อน้ำไหลแล้วมันพ่อกิน
ตื่นครับตื่นน้ำ
อันว่าบ่มีป่าย้อนลงไปก็มาแหบมาดึงอยู่เลย แล้วมันก็เบิดไปเนี่ย
มันแหบจิ๊ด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 มันยานเป็นปากกะดีเด้อนะ
อืม แต่ก็ดีปลาซิวน้อยอ่ะ
อันน่ะ
มันมันว่อนขึ้นก็เป็นตามันกินใช่ป่ะ ปลาน้อยน่ะเนี่ยรีบปึ๊บนี่
แต่ปลาน้อย
โอ้ เป็นเงานอนลงไหม ได้ป่าพอเก่งเพียง
โอ้สัวคำยีบ่ได้พออยู่ติ <laughs> ย่านจะเป็นปลากระดีเนี่ย
มันสิฮอดคำบ่น้ำบายมามันก็แดดแล้วนั่นน่ะ ว่าที่มีเมียย้อนลงไปแต่ดึงแต๊บแต๊บแต๊บที่พอกันนั่นน่ะ
ครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งข้างใต้กัน